โอ้ยบ่เห็นซอสเด็ดที่ซั่นน่ะ
อืม
อ้ายพลาดเลย
มาบ่ทันเนาะ
พลาดใหญ่โตเลยตัวนี้ พลาดแล้วพลาดแล้วซั่นน่ะ
แต่ว่าเมียไปหาเงิน
เออคะแนนตัวฝากไม่เขา
อืม
อืม อันพูดว่า โคก็ลงไปละเนี่ยก็
อากาศ
หาอยู่บ่
อากาศเริ่มอุ่นขึ้น
มันก็โทรหาเมียมันอยู่ที่พ่อ
มื้อแลงฮ้อนแล้วจัง
โอ้ยมันหอนเนี่ย ขึ้นมะนาว
โอ้ย
มันเย็น
จักแล้วมื้อแรก
จะเว้าตัวฮ้อนนั่น
เย็นน้ำหมอก
ผู้ขาบ่มักได้ฮ้อน นอนบ่อิ่ม
มะนาวแห้งแกมันอยู่นั่น
โอ้ยหนาวนอนบ่แสบเด้อเมื่อคืนเนี่ยเย็น
โอ้ย
ผ้าห่มบ่ตุ่มเขา
คันเอาก็น้ำหมอกลงบัดนี้
ฮ้อน ฮ้อนบ่มีหม่องสิอยู่ฮ้อนน่ะบ่มีแฮงนอนก็บ่อิ่ม เปิดแอร์ก็บ่มีแฮง
มันเย็นอยู่แต่ว่าอันบ่ให้ร่ม คันร่มน่ะมันยังอยู่ยาก
เนาะ
คืนแล้วมันเย็น
มันน้ำหมอกตก
มันขึ้นอย่างเย็น
เย็น
บ่เย็นลงขึ้นบ่ห่มก็พอดี
เปล่าบ่เอิ้นเพิ่นกินข้าวบ่ มื้อนี้เปล่าบ่เอิ้น
โอ้มันนอนเฝ้าเลยตอนนี้
ของแสบแต่บ่เอิ้นเด้อของแสบก็เบิดแล้ว
นอนเสานอนเฝ้าเลยบัดนี้
ของแสบก็เบิดแล้วถ้วยนึงว่ะ
อีแดงนอนเฝ้าเลยบัดนี้
อันนี้ว่าที่เบิด กินเนี่ยแล้วหนูคือผู้มักเผ็ดอ่ะ
นอนเฝ้าปานนี้สิบ่ให้กินบ่มันว่าประจักษ์
บ่กินหรอก
กินผู้เดียวบ่
กินผู้เดียว
เอาขนมมา
จับ จับหนังกะตีกันแล่นไว้ประเทศน่ะ
โอ้ยไล่ก็ยังบ่ติ่งอยู่บัดนี้มันนอนเผา
โอ้ว่ายามสิได้กินน่ะมันก็เฝ้าตัว
มัน เคยมันยาม เมื่อวานเมื่อก่อน จานหงาถืออัน ถือเขาแมวมาจ้อง แล่นมาใส่ นึกว่ามันสิให้มัน โอ้
ไม่ได้กินจอยบ่
ว่าได้กินจ่อยเพราะมันเคยกินเนาะเคยได้น้ำพระนี่แหล้ว ดื้อคาบนั่นคาบนี่โอ้ยจนมันเหี่ยวแห้ง
เอาผู้เฒ่าคนว่าเป็นข่อยก็เป็นข่อยอันเนี้ยเป็นม้าก็เป็นม้าวัดนี่ไง
คาบกระดาษทิชชู่คาบนั่นคาบนี่
กระดาษทิชชู่ก็เช็ดมันก็สิกินด้วยกันเนาะ
โอ้เทียน เทียนเอาไปไต่บูชามันยังขาบเลยอยู่เนี่ย พวกโทรศัพท์ยายตุนเนี่ยมันขาบไปหอดพวกหอดเพื่อนพุ่น
โอ้
เออ ฝนตก เหลือแมบๆอยู่ นายแก้วโทรลงมา โทรศัพท์ไผนี่ว่าซั่น ของอาจารย์อยู่ว่าว่า สั่นมันบ่ได้เนี่ย
ใครอยู่ขาบหอนเหือนอยู่ครับบ่ขาบไปทางอื่น
อืม
คาบเทียมแถวนี่ก็บ่เห็นคือเก่านะ
นั่นแหละจังว่าใครตัวขาบไปเหือนอยู่บ่ ไปทางอื่น
ขาไปเจ้าของมันบ่
มันขับมือเหินมันนะ
ครับไป
ครับเงื่อนมันเงื่อนได้เงื่อนแก้วพอเงื่อนไอ้แก้วพอ
นั่นแหละ ขาไปเจ้าของ
เจ้าของหมา
อืม
อืม
เจ้าของหมา
มันก็จะควรมันจะใส่เจ้าของ
บ่
มึงดูให้สมผักมากินมึงดู
มากินก็แซ่บนั่นแหล้ว
โอ้ยแซ่บฮอดเข่ามื้อนี้ไปเอา
อืม
อืม
เอากระเบิดหม้อ
อืม
เบิดตัว
บ่มีบักพริกดิบครบนำน่ะ คักเลยล่ะ
อ้า อันนี้อันเท่ากันกู้น้ำกิน
สด สดน้ำมันนำน่ะพอดี
เท่ากันกู้น้ำกินแล้วว่าฟอกไต
สมพอดีแซ่บสมผัก
แล้วกินอัน บักพริกกับอันสมปลาน้อย
ยามมื้อเช้าเขาเจ้าเอามาเพิ่นบ่ทันเป็นปานใดมื้อวานกับมื้อเช้านี่ ตัวนี้โอเคเลยนี่
มันบ่สมมันบ่แซ่บสมผักให้มันสมมันยังแซ่บ
ตัวเขาเอามาแม่งเขาซื้อหมดมันก็
จากแล้วบ่จัก <laughs> สิบ่แม่นบ่คือจั่งใด
อันนี้มันห้องรัดพันแล้วนี่
ยังเป็นถุงอยู่อันนี้ของรัฐนี่
อืม
อืม
เข้าท่าอยู่นี่
อันนี้ต้องไว้อยู่ฮะ
เข้าท่าอยู่นี่
นี่ก็ปน สมผักนี่ก็ปน
มื้อเช้านี่ก็
เอาบ่ทันออกมาเถอะ
กูได้เอาออกมา
บอกไปหับไอ้นั่นบ่ทัน
เอ้า ก็สิอัน หมอขึ้นตรวจขึ้นหยังด้วยจังสิออกมาได้เนาะ
บ่ว่ามื้ออื่นออกมาเมื่อเด็กก็เวลาเด็กก็ได้ว่า
โอ้
อยู่โรงพยาบาลได้เดือนนั้นนะ
อยู่สระแก้ว
โรงพยาบาลอรัญ อรัญญประเทศ
ต้องไปในบ่จังบ้านนั่นนั่นบาดเจ็บนะ
อ่า
เป็นหยัง
หัวใหญ่หนู
ผัวใหญ่หนู
อ๋อ
คือว่าอันนั้น
โอ้ผู้ซอยหนู
ผัวผู้ซอยหนู
บ่ตัดแขนบ่
เออ
รถอันยางแตก
อ๋อ
ยางแตกแล้วรถมันไปเวียงใส่อัดใส่กันกับ กอกไม้
อืม
ฟังไอ้แล้วนางแขนเลยแตก
อ๋อ